สวัสดีค่ะ หลายคนช่วยกัน โอ้ยมันยังไม่เต็ม สวัสดีค่ะ ตัวค่ะท่านผู้ชม เด็กๆเขาก็เก็บยางอยู่ ดูค่ะท่านผู้ชม เดินดูยางเขาเก็บยางกัน อย่าเว้นบ่อยเลยนะมันจะไม่เต็ม เว้นบ่อยไปบ่อย ปิดอัน ยาบำรุง เว้นบ่อยเลยนะมันจะไม่เต็ม เว้นบ่อยไปบ่อย พาท่านผู้ชมเดินดู สวนค่ะ ไปขายนะคะวันนี้
บ้าน ไอ้นนสว่างนี่
เก็บยางไปขาย
มันเอามาแล้วเข้าร้านเขาแล้วเนาะ
ว่าคำตาอยู่ก็เอา ง่ายมองแล้วเนาะ
มาแล้วตินมมุน โอ้ โอ้ยได้บ่หลายดอกเดียวนี่ มันเป็นหลาย อันรูปอันนั่นออกได้ด้วยล่ะรูปอัน บวกไหม ให้คนงานเขาทำ เราแก่แล้วเราทำไม่ไหว ครอบครัวก็สมานสามัคคี เด็กน้อยให้คนงานเขาทำ เราแก่แล้วเราทำไม่ไหว ครอบครัวก็สมานสามัคคี เด็กน้อย มาดูเด็กๆเขาเก็บก้อนยางค่ะท่านผู้ชม ไปด้วยกันเพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ ขยันขยันเด้อหน้าหนาวแล้วจะให้มันเสียเวลานาน หลายคนช่วยกัน โอ้ยมันยังไม่เต็ม ใช่
ผมก็ไปซีจากมือ
ก็ย้ายบ้านได้เหมือนกันนั่นแหละ
สองสามมือว่ะจังไดมัน
อ่าวันนี้เข้ามาเก็บยางเดี๋ยวเดินดูก่อนปวกก็ขึ้นต้น
ต้องมันหลาย
นะปวกปวกเขาขึ้นต้นยาง จะกินน้ำยาง ชาวสวน ตอนเย็นก็จะเดินผ่อนคลายตอนเช้าก็จะเดินดู <laughs> เป็นการออกกำลังกายไปใน
ต่อ ลูกรู้สึกมันขีดอ่ะ
ปวก ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยแซลมอนเนี่ย
ต่อ
กินเจียออกปวกก็กินดูค่ะท่านผู้ชม เดินดูยางเขาเก็บยางกัน อย่าเว้น พาท่านผู้ชมเดินดู สวนค่ะ ทางล่างอามาเราไปอันยัน ทางคุณอามาเราบอก ไปขายนะคะวันนี้
บ้าน ไอ้นนสว่างเนาะ
ครับนึกว่า
เก็บยางไปขาย
มันเอามาแล้วมันเข้าร้านเขาแล้วเนาะ
ว่าคำตาอยู่ก็เอา ง่ายมองแล้วเนาะ
มาแล้วตินมมุน โอ้ โอ้ยได้บ่หลายดอกเดียวนี่ มันเป็นได้ อันรูปอันนั้นออกได้ด้วยล่ะรูปอัน บวกไหม มาแล้วตินมมุน โอ้ โอ้ยได้บ่หลายดอกเดียวนี่ มันเป็นได้ อันรูปอันนั้นออกได้ด้วยล่ะรูปอัน บวกไหม สูงดีอยู่ ไปดูสวนอ้อยกัน เป็นยังไงบ้างเนาะอ้อย เล่นบ่อยเลยนะมันจะไม่เต็ม เล่นบ่อยไปบ่อย โอ้ยคนนั่นคนเข็นรถแม่คือดีแต่ว่า ขยัน โอ้ยคนนั่นคนเข็นรถแม่คือดีแต่ว่า ขยัน สูงดีอยู่ ครึ่งทั้งนู้น โอ้ยละมนเลยไปดันเอามนเลย <laughs> โอ้ยคนดันรถนี่ไหม <laughs> จะแข็งแรงใช่ไหม สูงดีอยู่ ดูค่ะท่านผู้ชม เดินดูยางเขาเก็บยางกัน อย่าเว ข้างล่างอามาเราไปอันยัน ทางคุณอามาเราบอก ตัวค่ะท่านผู้ชม เด็กๆเขาก็เก็บยางอยู่ สวัสดีค่ะ ครอบครัว โอ้ยคนนั่นคนเข็นรถแม่คือดีแต่ว่า ขยัน มาดูเด็กๆเขาเก็บก้อนยางค่ะท่านผู้ชม ไปด้วยกันเพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ ขยันขยันเด้อหน้าหนาวแล้วจะให้มันเสียเวลานาน เดินดูสวนค่ะท่านผู้ชมสวนยาง สวนยางคุณยายเสงี่ยม มาดูเด็กๆเขาเก็บก้อนยางค่ะท่านผู้ชม ไปด้วยกันเพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ พาท่านผู้ชมเดินดู สวนค่ะ ไปดูสวนอ้อยกัน เป็นยังไงบ้างเนาะอ้อย ยางในต้นมันจะตาย
เก็บแถวมาแล้วเด้อนะเด้อพี่ เก็บแถวมาแล้วฮะนะ
สวัสดีค่ะ มาเดินดูเขาเจ็บที่ยาง อ้อยเป็นยังไงบ้างอ้อยไปดูอ้อยก่อน
วันไปสองเที่ยวก็ตายวันเมื่อวานนี้ไปเอาก็ตายอีก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่จะพาเดินดูว่า
ปลาเขาบอกมาบ้านหน่อย
เด็กๆเข้ามาเก็บยาง
ให้เพื่อนหน่อยหน่อยนะ
เก็บยางตัวค่ะท่านผู้ชม เด็กๆเขาก็เก็บยางอยู่ ให้คนงานเขาทำ เราแก่แล้วเราทำไม่ไหว เห็นไหม ครอบครัวก็สมานสามัคคี เด็กน้อย ตัดต้นไม้เอาไม้มากอง เดินดูค่ะตอนเช้าปวกก็ขึ้นต้น เนี่ยปวกปวกเขาขึ้นต้นยาง มันจะกินน้ำยางยางในต้นมันจะตาย
เก็บแถวมันแล้วเด้อนะเด้อพี่ เก็บแถวมันแล้วฮะนะ
โอ้ยคนนั่นคนเข็นรถแม่คือดีแถวะ ขยัน เดินดูสวนค่ะท่านผู้ชมสวนยาง สวนยางคุณยายเสงี่ยม เล่นบ่อยเลยนะมันจะไม่เต็ม เล่นบ่อยไปบ่อย